ผมแชมป์ KKTV เอ้ย KPK TV นะ วันนี้เราก็นั่นนะ จะมาเล่นเซิร์ฟบิทวอลกันนะครับ นะครับ แต่ผมจะไปสอนวิธีการเข้านะครับ ใครอยากเข้าก็กดไลค์กันคนละหนึ่งครั้งนะฮะ
10 ครั้งอะ
เราจะไอ้นั่นนะครับ จะสอนเข้าด้วยนะ
Survival Valhalla นะครับผม
นี่หน้าเซิร์ฟเราก็จะแบบนี้นะฮะ อันอื่นเปิดยังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น Oh my god
ยังไม่เปิด
โอ้โหวินาศสันตโล โอ้โห
อันเนี้ยไอเบสวอลยังไม่เปิดครับ
มันไม่เคยให้เราได้
ก็มีแต่เซิร์ฟเบสวอลนะฮะเปิดนะ
ไปกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวตัวที่ผม
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นให้ดูกันนะฮะ
แล้วทำไมกูมาขี่
เพื่อการเสียเวลานะ
จะกดขี่นกปากแหลมนะครับ เดี๋ยวต้องกระโดดมาก่อน
มันอาจจะโหลดช้านิดนึงก็ขอโทษ ขอประทานภัยด้วยนะครับ
กันนะครับว่าทางนี้จะเป็นทางที่เรามาบึงหรือเปล่า
นะอาจจะไม่ได้ cast เกมนานนะฮะ ผมจะมาบอกว่าผมจะ cast เกมทุกวันเสาร์นะครับ
ไม่เป็นไรไม่ใส่ใจ
นะ หรือไม่ก็วันอื่นด้วยนะครับ
ใจจริงๆผมก็จะ
เราใจนั่นก่อน นะเดี๋ยวหาเซิร์ฟเขาเล่นก่อนนะ
เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้ดูก่อน
อ๋อเปิดเยอะดีนี่
เลเวลเท่าไหร่เลย
ไม่เห็นเยอะเลยนะ เอา16 14คนก็แล้วกัน นะฮะ
เอาเป็นว่าลองจับกบไฟ
เราใจนั่นนะจะเข้าไปเล่นกันนะ
หนาสาหัสเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีกบ
นะผมไม่ค่อยจะมีอะไรพูดเท่าไหร่นะฮะ ก็เดี๋ยวดูในคลิปก็เอาก็แล้วกันนะฮะ
เสียบเลยครับผมเสียบไปเสียบ
มีคนเชียร์บอกว่าอยากให้ผมอยู่สีอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยว อ๋อเขาเล่นกันอยู่นี่ นะ เราขอดูไปขึ้นไปดูเขาก่อน
มีโยกมีโยก
นะฮะ
หลบตามเสียบตามเสียบยังยัง ยังเหนียวอยู่เรียบร้อย
เอาโคนไม่ได้ด้วยจริงเหรอ
โอเคปลอดภัย
นี่สีฟ้า
วันนี้ตัวแรกที่เราจะจับก็เป็นกบไฟตัวนี้เลยก็แล้วกันนะครับผม ใส่ยาเขียวไปก่อนเลยครับ
โน เดี๋ยวเราตัดคลิปตอนช่วงที่เราได้เล่นเลยนะฮะ
ตามด้วย
โอเคครับ เราขออนุญาตมาหาเซิร์ฟใหม่นะฮะ
ตัวนี้สามารถจับได้
เนื่องจากเซิร์ฟนั้นเข้าไม่ได้นะครับ แต่ นะฮะ
เลเวล416เลยเหรอ
คนเล่นเยอะนะฮะ ก็เลยเข้าไม่ได้ อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยมันเห็นเราเดี๋ยวอะไรวะโอ้โหหันหน้ามาแป๊บเดียวหันมาอีกทีมันมาโผล่ด้านหลังเลยนะครับผม
เราหาเซิร์ฟเล่นกัน
เตือนเอาไว้ก่อนงั้นตายแน่นอน
หนึ่งคนสองสาม
อย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาด มันทำค่าสลบได้ด้วยไงมหาศาลเลยครับผม
ไม่ใช่บางทำ
เดียวก็อาจจะทำให้
บางทำไปอะไร
ตัวเมื่อกี้
<laughs> บางกูก็กดจะเข้าได้ดีแหละแม่ง
นี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินนะครับกลับบ้านเรากันเลยดีกว่า เป็นบ้านที่อยู่บริเวณน้ำตกนะครับผม
นะฮะ
เราเก็บ
<coughs> วันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีเสียงนะ ขอโทษด้วยนะครับ
มีอะไรกระจุย
นะเดี๋ยวเข้าไปเล่นบิดวอลกันดีกว่า
จับไอ้เข้สักตัวนึงดีกว่ามั้งเนี่ย ยังไม่มีจระเข้เลยนะครับ
ขออยู่สี
หน่อยดีกว่าเอาละครับผมตอนนี้ผมเดินไปเดินมานะค รู้สึกว่าผมจะมาเจอมังกรนะครับผมหนึ่งตัวครับ
เขียว
ไม่แน่ใจว่าเป็น
นะ
wyvern ธรรมดาหรือว่า primal นะครับ น่าจะเป็น wyvern ธรรมดานะครับผม ตัวสีดำ
เราจะไต่
เป็นตัวเมียด้วยครับเลเวล276นะครับ แต่ผมไม่สามารถที่จะจับมันได้เพราะว่าผมยังไม่ได้ฆ่านะครับ Primal Wyvern เลยครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มดมาลงแมลงเต็มไปหมดเลยเข้ามาได้เลย
มึงเบียดกูทำไมเนี่ย
เข้ามาเข้ามา งูเงี้ยวเขี้ยวขอก็มาด้วยนะครับ จัดให้จัดให้ได้ มีเท่าไหร่มาให้หมดเลยน้องมาให้หมดได้เลยเคลียร์ไป burn ไปกระจุยกันไปเฮ้ยเยอะโคตรเยอะเลยครับ อย่างนี้เลยชอบชอบ กระจุยไปเรียบร้อยครับเคลียร์ครับผมโอ้โหเอาละครับผมตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่บ้านหลังเดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีน้องๆหลายๆคนนะครับคิดถึงบ้านหลังนี้ก็เลยกลับมาเที่ยวดูครับก็ยังตกแต่งไม่เสร็จหรอกแต่ก็อยู่ในเกมสวยงามนะครับอันนี้สระน้ำก็ยังไม่ได้ใส่ปลาเลยครับผมแจ่มเลยทีเดียวโอ้โหโคตรเท่สระน้ำเรา ปลากบมาว่ายน้ำเล่นก็ได้นะครับสบายสบาย
โอเคฮะเข้าแล้วโอเค
เวลาอยากจะขึ้นก็ขึ้นทางนี้ได้เลย
อ้าวอยู่สีฟ้าเหรอ
นี่ไงโอเค
ไม่ ไปเชียร์ใช่ไหม
ถ้าจะขึ้นด้านบนก็เดินมาทางด้านนี้ครับ
คนแรกขอเอาอีก
ในนี้ก็จะมีนกผมนะครับอยู่หนึ่งตัว
ให้ได้ เอาอีก
นี่เลยครับ โอเคทีนี้ก็ไปขึ้นด้านบนบ้านกันเลยนะครับผมโอเคครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาด้านบนเลยครับทุกๆตัวยังคงอยู่ดีมีสุขนะครับผม
แล้วก็ทำ โอเคพอดีเลย
ก็เดี๋ยวเราจะรวบรวมนะครับไข่มุกสีดำนะครับให้ครบ
ฮะอะไรวะ
แล้วก็จะคราฟที่ขี่ให้ไอ้ลิงยักษ์ตัวนี้ให้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ เอาไข่มุกสีดำมาก่อน ที่กบได้มา48อันนะครับ แล้วก็มีในมังกรเนี่ยมังกรก็มีอยู่มั้ง มังกรหิมะรู้สึกว่าจะมีอยู่หลายอันครับผมมี16เองเหรอ เฮ้ยแสดงว่าไอ้กบนี่ฟาร์มไข่มุกสีดำดีดิ เพราะว่ามังกรสีฟ้าเราก็ฆ่ามานะครับไพรมอลแต่ว่าได้น้อยมากๆเลย โดโดเล็กมีหรือเปล่า โดโดเล็กมีแค่7เองนะครับผม ไอ้กบได้เยอะสุดนะครับตอนนี้ ไข่มุกสีดำตอนนี้ผมมี71นะครับ โอเค
เดี๋ยวแลกของกัน
เอาไปใส่ไว้ก่อนแล้วกัน
เซิร์ฟนี้เล่นไม่ยากนะเล่นไม่ยากเลยนะ
แล้วก็มี raptor ไฟนะครับบ้านนู้นหรือไม่ก็แมงป่องไฟก็มีอยู่เหมือนกันครับผม
อยากเข้า มาเล่นก็ได้นะแล้วแต่คุณนะ
ใส่ไข่มุกไปก่อนเลยตอนนี้ที่ขี่ลิงยักษ์นะครับ
มันแล้วแต่คุณนะว่าคุณจะเข้ามาเล่นไหมนะ
ไข่มุกสีดำนะครับทั้งหมด 129อันครับแล้วก็มี
หรือคุณหาโหลดไม่เจอนะ
chitin metal ingot นะครับแล้วก็เพลนี่เยอะหน่อยครับ 1,000แต่ว่าหาไม่ยากเท่าไหร่
อย่างน้อย
ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือไข่มุกสีดำนี่แหละยากสุดโอเคครับผมทีนี้ก็ได้เวลานะครับที่จะออกตามล่าพวก Prime Alpha เลยนะครับเดี๋ยวเกาะที่ผมจะไปก็จะเป็นเกาะหิมะทางด้านนู้นเลยนะครับผมเพราะว่าจุดนั้นจะมีพวก Chaos เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น
ขอ เหล็ก 5 ก็ได้ อยู่ฟาร์มเหล็กดีกว่า เราจะใส่เป็นพวกนี้ ชุดเกราะก่อน
Prime Alpha หรือว่าพวก Warden ก็แล้วแต่นะครับอยู่ทางด้านนู้นเลยตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงเกาะหิมะแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เจอพวก
อันชื่อเหล็กนะไม่ได้
Prime Alpha เลยนะครับผม
เอานี่ก่อนอีก
เจอแค่หมาป่ากระจอกกระจอกเท่านั้นเอง ไม่เป็นไรค่ายเรียบ
ไม่แย่งกันฟาร์มเหล็กเลย
เก็บไว้ไปพลางๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เลเวลของมังกรผมนะครับยังไม่ทันทีนะครับผมจัดไปลุยไปมาลิจัดหนักๆไปเลย
โอ้ยเชี่ย
ฆ่าหมดทุกตัวเลยนะครับผม
เหล็ก 3
คืออะไรทีเล็กกับมันมอสกระตุยไปครับ
เหล็ก 5นะฮะ
ไม่มีเหลือไว้เฮ้ยเจอ airdrop ด้วย airdrop สีเหลืองดีครับผมจัดไป กระตุยกันให้หมดเรียบร้อยเฮ้ยเราเจอรูดอฟเอาเราฆ่ารูดอฟไปแล้วเรียบร้อย เซ็งเลยโอ้โห
5แล้วโอ
ไอ้รูดอฟนี่ค่อนข้างจะหายากนะครับผม
้เร็วมาก
แล้วก็จับจังหวะเวลาลงจอดยากมากๆด้วย
โอ้เชี่ยเยอะจัง
ตอนนี้ airdrop ยังลงมาไม่ถึงนะครับแต่ว่ายังไงผมก็ต้องรอเพราะว่าเซิร์ฟมาพาร่านะครับขอบอกเลยว่า
5 แล้วครับดาบแรงเลยแล้วกัน เอาดาบมา นิ่ง
หา airdrop ยากมากๆครับ
แล้วก็
ถ้าเจอต้องรีบเอา
เอาเป็นพวกที่ขุดมา
มันไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นไง เซิร์ฟอื่นมันจะเจอค่อนข้างจะง่ายนะครับ
ที่ขุดเอาเป็นที่ขุดไม้ไปก่อนแล้วกัน
โอเคครับตอนนี้ airdrop ก็ลงมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ของอะไรดีๆหรือเปล่าครับ
แล้วยังไม่มีอะไรเยอะมากนะฮะก็
เฮ้ยตอนนี้มีของดีพอสมควรเลยครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะครับที่ใส่ออกซิเจนมานะครับสกูบ้าแทงครับผม
นะ
แล้วก็จะมีลูกธนูเหล็กโอเคเลยอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ครับเอามาก่อน แจม ทีนี้ก็ไปอาละวาดต่อเลยครับ
อยากได้เป็นบล็อกนี้ไปกันฐานด้วย
เฮ้ยกองทัพช้าง กองทัพช้างกระจุยกันไปครับผมเรียบร้อย
เดี๋ยวผมเอาไปกันฐานก่อน
ทีเดียว วางต่อเอาละครับผมและตอนนี้นะครับผมก็ขึ้นมาสู่ยอดนะครับภูเขาหิมะแล้วครับ
บล็อกนี้ไม่ดีอะไรวะขุดยากอะ
ด้านบนตรงนี้มันคล้ายๆกับ
เขาบอกบล็อก
สนามนะครับที่เราไว้เล่นสเก็ตน้ำแข็งมากๆเลยครับผม
นี้มันมีดีอย่างหนึ่งคือมันขุดยาก
โอ้โหน่าจะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะตรงนี้
มันก็ใช้ที่ขุดไม้ขุดไม่ใช่เหรอมันขุดยากตรงไหนวะ
มีนกหิมะด้วยครับหนึ่งตัวครับเลเวลเท่าไหร่เอ่ย ถ้าเลเวลน้อยผมน่าจะจับได้
เดี๋ยวขุดยากจริงวะ
ตัวนี้เลเวล 80 โอเคเดี๋ยววันนี้เราจับนกน้ำแข็งไปด้วยแล้วกันนะครับผมจัด
ฉลาดแม่อย่าเอากระปุกไปทิ้งนะ แม่ลองไปเปลี่ยน
โอเคนะเดี๋ยวเราจะฟาร์มของกัน
ไปตัวที่เหลือก็ตายไปซะน้อง ตายไปซะน้องเรียบร้อย ตายหมดเลยครับตัวไหนไม่เกี่ยวตายหมด
ไปฟาร์มของเพื่อคุ้มกันฐานนะ
กระจุยกันไป
โอ้3 กองโอ้3กองแล้วนะ
ลงจอดตรงนี้เลยครับผม มาดูเลเวลของเรากันดีกว่าครับว่าตันหรือยังตอนนี้เลเวลผมตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอัด
เดี๋ยวยัง ไม่มีสีอื่น
damage รัวๆไปเลยก็แล้วกันนะครับผม
ไปดิเอาสีฟ้าเหรอ
damage ตอนนี้อยู่ที่ 72,174 T-Rex
โอเคอยู่สีฟ้าสีฟ้ามี2 คนนะตายไปแล้ว
จับเอาได้จัดให้นี่เราก็มาจับนกน้ำแข็งกันต่อเลยครับ
ใช่ไหม
มันบินคู่อยู่2ตัวนี่ จะบินหนีไปไหนวะเฮ้ยลงมาลงมาด้านล่างเร็ว
เราบู๊เลยดีกว่า
ยิงมันก่อนดีกว่า
นะกลัวอะไรดาบทองทั้งทีนะกลัวอะไร
ยิงไปไม่โดนยิงวืด อีกสักดอกอีกสักดอก
กลัวอะไร
โดนไหมไม่โดน
อุ้ยเชี่ย
อะไรจะยิงไม่โดนขนาดนี้ ยิงไม่โดนสักดอกเลยเฮ้ยโดนแล้วเว้ยโอ้โหกว่าจะโดน
สัตว์ ฟักอยู่
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยน้องเข้ามาเลย
ไม่เอ้ยถูกหลอก
โดนอยู่โดนอยู่เดี๋ยวระยะใกล้ต้องเป็นหอกนะครับ
ไม่เชื่อมากเลย
ไอตัวนกน้ำแข็งนี่ก็กัดแรงใช้ได้นะครับผมเสียบไปเสียบไปสไลด์เสียบมาน้อง เสียบแบบสไลด์เสียบแบบสไลด์เข้ามาเลย
ขออีก อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยอะไรอะไรไวๆผ่านหน้าไปมันคืออะไร
เอือสัตว์
มองไม่ทันโอ้โห เดี๋ยวดูดิอันนี้หรือเปล่า
ตีมัน
อยู่ไหนวะเฮ้ยลูกช้างมอส
ตีมันสิเชี่ยตีมัน
กระเด็นผ่านหน้ามาเลยครับผมหมาป่าหมาป่าอย่าเสือกได้ไหมล่ะอย่าเสือกได้ไหมไอ้น้องอย่าเสือกได้ไหม
ตีมันตีมันให้ตายเลย อุ้ยเชี่ยชิบหาย
ล่วงไปแล้วครับหมาป่าเฮ้ยโอ๊ย
มันทุบเตียงนอนเรา
โอ้โห
มันจะทุบเตียงนอนเรา
แรงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ตายห่าเลยครับผมเราตายตรงนี้เหรอ
เด็กดาบก่อน
โอ้โหต้องวิ่งอีกไกลเลยครับกว่าจะไปถึงตรงนี้ได้โชคดีนะผมสร้างเป็นเตียงแล้วไว้เมืองหิมะแล้วครับผม โดนกัดทีเดียวครับตายเลยครับ
อะไรสัตว์
เลือดจากจะเต็มครับลดเหลือศูนย์ภายในไม่ถึง3วินาที
อุ้ยเชี่ยเกือบ ไหมล่ะเกือบแล้วไหมล่ะ
อะไรจะรุนแรงขนาดนั้นอุ้ยบริเวณนี้อันตรายว่ะ มีพวกโก
เกือบแล้ว
ริล่าด้วยไม่เป็นไร ไอ้ตรงนั้นผมจำได้แล้วครับว่าอยู่ไหนแต่แค่วิ่งไกลแค่นั้นเองต้องรีบโดยด่วนเลยนะครับผมโอเคเราเจอมังกรของเราแล้วนะครับ ไม่เท่าไหร่ต้องวิ่งไปหามังกรก่อนเลยครับผม เฮ้ยดูเหมือนว่าผมจะเจอนะครับ ของที่เราตกหล่นเอาไว้แล้วครับมังกรมังกรเดี๋ยวมังกรเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน ต้องขึ้นมังกรให้ได้ก่อนครับผม ไม่งั้นแย่ไม่งั้นแย่ไอ้ของนั้นไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวค่อยไปเอา ปัญหาก็คือขึ้นมังกรไงวะเนี่ยต้องกระโดดขึ้นไปอย่างนี้เลยเหรอได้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 
ไม่ใช่ดาบเทพแล้วล่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โหพอดีเป๊ะอะไรจะแม่นปานนี้ ตายกระจุยกันไปอย่ามาเกะกะ
น่าใช้ต้อง10 เชี่ย
เดี๋ยวพี่จะเก็บของ มีใครอยากตายไหมล่ะ โอ้โหนกตัวเมื่อกี้โหดจริงว่ะไม่น่าเชื่อ เอาเป็นว่าผมไม่จับมันก็แล้วครับผม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอคราฟชุดเกราะก่อน
ถ้าจะจับใช้เป็นนกพิษดีกว่า นกพิษหรือไม่ก็มังกรพิษก็ได้
นะ
ตัวนี้มันโหดเกินไปไง
กันนะฮะกันตายนะกันตายไว้
ตอนนี้หนาวจะตายอยู่แล้วด้วยครับผม เก็บของมาให้หมดก่อน
จริงจริงไม่เชื่อผมตีไอชุดเกราะเทพนะเดียวเจาะ
โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอใส่เสื้อผ้าครับแป๊บนึง
ได้แค่มากนะ
โหดจริงๆ
เก็บไว้เก็บไว้นะก่อน
ไม่ได้ใส่เกราะเหล็กมานี่ทีเดียวตายเลยไม่น่าเชื่อเลเวลแค่80เองด้วยนะ ผมว่าเสือน่าจะจับง่ายกว่าแต่ว่าไม่เอาแล้วแหละ ไปตามล่า Prime Alpha กันต่อเลยดีกว่าครับผม
อุ้ยเหล็กเยอะเหล็กเยอะ
จัดไปน้อง จัดไป ธาตุน้ำแข็งนี่เมื่อก่อนมันไม่ค่อยดุเท่าไหร่นะครับตั้งแต่อัปเดตมานี่รู้สึกว่าจะมี
ไอ้เชี่ยก็เยอะ
damage ที่แรงสุดๆเลยนะครับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็หานะครับ
9 อันเนี่ย
Prime Alpha Mammoth เจอแล้วครับ1ตัวครับผม
9 อัน
เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้รู้แต่ว่าลุยเลยละกันเข้ามาเลยน้อง สบายสบายลูกศิษย์ตายไปก่อน สู้ไหมสู้ไหมกัดไปกัดไป กระจุยไปครับผมสบายสบายครับ
เหล็กได้เยอะแล้วอะโอ้ 11 อัน
ได้เป็นไข่มุกสีดำมานะทั้งหมด70กว่าอันเลยทีเดียว รู้สึกว่าเราจะขาดทั้งหมด
มันใช้ทองอ่ะนั่น
129นะครับ เราต้องการนะครับ Prime Alpha อีก1ตัวครับผม เราก็จะได้นะครับอุปกรณ์ในการ craft ที่ขี่แล้ว จัดไป
ขออาหารมาเผื่อหน่อยก็แล้วกัน
ไอ้พวก kelp อะไรพวกนี้ผมมีหมดแล้วนะครับ
กันตายเอาไว้นะ
ไม่ยากเท่าไหร่ เหล็กก็มีแล้วเช่นกันตอนนี้ผมก็มาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับของเมืองหิมะแล้วครับผมเป็นทุ่งหญ้าโล่งๆนะครับแล้วก็มีถ้ำอยู่ทางด้านล่างนี้ด้วยครับ บริเวณนี้ส่วนมากก็จะมีไดโนเสาร์นะครับที่เป็นธาตุไฟเป็นหลักนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวนิ่มไฟแมคคีไฟนะครับเยอะแยะไปหมดเลย โอ้โหสวยงามทีเดียวตรงนี้อะไรเนี่ยตรงนี้มีทีเล็กธาตุพิษด้วยนะครับจัดการไปก่อนครับผมกระจุยไป โอเคก็เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวในถ้ำนี้ก็แล้วกันนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างอันนี้อะไรไฟแมงป่องไฟจัดไปก่อนแมงป่องไฟเรามีนะครับฆ่าไปเลย ตัวนิ่มไฟก็จริงๆน่าสนใจนะครับแต่ว่าเราไม่มี kibble น่าจะจับยากหน่อย โอเคครับ ด้านในก็จะเป็นที่นะครับแคบๆครับผมไม่ถือว่ากว้างมาก ด้านล่างมีน้ำแล้วก็มีรูด้วยครับผม ในน้ำมีรูอีกแล้วเหรอเนี่ย ลงมาดูได้ในรูมีอะไร เหมือนจะเป็นน้ำนะครับ ตื้นๆไม่ลึกเท่าไหร่ ใต้น้ำมีเป็นไข่มุกนะครับผม โอเค ไม่มีอะไรที่เราต้องการ น้ำตรงนี้มีทางออกหรือเปล่า ไม่น่าจะมีทางออกแล้วมั้งเนี่ย
ดาบกูโหด
ขึ้นด้านบนต่อเลยครับ
ดาบกูโหดสัตว์
ดูเหมือนตรงกลางจะมีแท่นอะไรด้วยนะครับผม เดี๋ยวลงมาดูครับ เฮ้ย เป็นค้อนเทพนี่หว่า
เชี่ยหรอกมึง
อันนี้มันค้อนของทอนี่มาอยู่ในอาร์คได้ไงวะเนี่ย
ไอ้สัตว์อะไร
โอ้โห
อะไรฝันมา
เก็บไม่ได้ด้วยครับผม อันนี้ถ้าเก็บได้แจ๋วเลยนะครับ เราจะกลายเป็นเทพทันที โอ้โห เสียดายที่เก็บไม่ได้ แจ๋วเลยครับ บริเวณนี้ก็น่าสร้างบ้านใช้ได้แล้วเนี่ยสำหรับใครที่อยากจะสร้างบ้านนะครับ ก็ลองมาสร้างดูกันได้ จุดนี้ก็จะเป็นพิกัดนะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายของเมืองหิมะนะครับผม แจ่มเลยทีเดียว โอเคครับผม งั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม
อะไรที่บูเลมานะ
สวัสดีครับ
แค่มีอยู่แค่เนี้ย
ก็เดี๋ยวเรา
โอเคครับสำหรับพันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ไปพามาย่านะครับมาจับสัตว์กันดีกว่าเพราะว่าถ้าเราจับแบบนี้สถานการณ์แน่นอนครับผม
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ
รู้สึกว่าทางด้านหน้าจะมีเมืองอะไรแปลกๆนะครับคล้ายๆกับ
ถ้ากดไลค์เยอะๆคลิปหน้าจะสอนลงกันนะครับ
หลังคาของพวกฤาษีนะครับผม
แบบง่ายๆเลยนะ
แล้วก็มีไหนบัตร
แล้วเจอกัน
คืออะไร